สวัสดีค่ะ พบกับนัตตี้ค่ะที่ Channel M&N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้นะคะ ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้านะคะ ได้รับชมกัน จะเป็นในรุ่น XLT Gear Auto นะคะ สีเทาดำ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 902,000 บาทค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษก็คือลูกค้าเน้นในเรื่องของชุดแต่งไม่เยอะนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของส่วนลดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมรอบๆคันนะคะว่าเจ้าคันนี้นัตตี้ได้ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันกันนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็น Page Facebook M&N Ford by นัตตี้ค่ะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนัตตี้ด้วยนะคะนัตตี้นะคะประจำอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ถึง6 ปีซ้อนลูกค้ามั่นใจนะคะ ในเรื่องของการดูแลและการบริการ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญนะคะ ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้นะคะ ปลอดภัย 100% ค่ะ เงินจองค่าใช้จ่ายเงินดาวน์นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทค่ะ ไม่รอช้านะคะนัตตี้พาไปรับชมในส่วนของตัวชุดแต่งรอบๆคันของเจ้าคันนี้กัน ในส่วนของตัวกระจังหน้าที่นัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นในแบบของ Raptor ค่ะ ตัวชิ้นงานมาเป็นสีดำด้านเลยในส่วนของ front นะคะ เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ ในส่วนของตัว front นะคะ อยากได้เป็นสีอะไรเนาะ ถัดมาในส่วนของตัวสกู๊ปฝากระโปรงสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นสกู๊ปฝากระโปรงสีดำด้านทรงเตี้ยให้กับลูกค้าค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย ก็เพิ่มมิติความสวยงามให้กับ ดวงไฟนะคะ ของลูกค้านั่นเองของโคมไฟนะคะ ให้ดูแบบหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาในส่วนของทางด้านข้างค่ะนัตตี้ติดตั้งเป็นคิ้วล้อหมุดนะคะ ขนาด 6 นิ้วเป็นสีดำด้าน หมุดที่ลูกค้าเห็นเนี่ยจะเป็นหมุดหลอกนะคะ เราจะไม่ทำการเจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใด วิธีติดตั้งงานของตัวคิ้วล้อนะคะ จะติดตั้งด้วย กาวชนิดพิเศษค่ะ แล้วก็ยิงซิลิโคนเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวล้อแม็กยางนะคะ เดิมๆที่มากับตัวรถในรุ่น XLT จะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะสำหรับคันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 16 มาพร้อมกับยางนะคะ AT ก็คือยาง All Terrain นั่นเองลูกค้าสังเกตว่าจาก 17 เปลี่ยนมาเป็น 16 นะคะ ไม่ได้ทำให้ดูเล็กลงเลยนะคะ ด้วยขนาดยางของเขาแล้วก็ดอกยางที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 70 R16 ค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูในส่วนของตัวฟิล์มคันนี้นัตตี้จัดติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิก กาเซียนะคะรอบคัน 60% ค่ะในส่วนของคิ้วกันศาสตร์จะติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยเป็นคิ้วกันศาสตร์ของศูนย์แท้นะคะรับประกันชิ้นงานอยู่ที่1ปีวิธีสังเกตนะคะว่าเป็นของศูนย์แท้ยังไงลูกค้าเอามือลูบทางด้านใต้นี้ได้เลยค่ะจะเป็นโลโก้ตัวนูนของ Ford อยู่ทางด้านใต้ค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวราวหลังคาทางด้านบนนะคะตัวนี้นัตตี้ติดตั้งเพิ่มให้เพื่อเพิ่มความเท่และเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถเท่านั้นนะคะจะไม่ได้เจาะตัวถังรถของลูกค้านะคะไม่สามารถที่จะไปยืนโหนหรือนะคะติดตั้งฐานแหล่งเพิ่มเติมได้ค่ะ สติกเกอร์สาดโคลนนะคะลูกค้าเลือกมาเป็นลายประมาณนี้เลยเนาะซึ่งรถเป็นสีเทาดำตัวสติกเกอร์ก็เป็นสีเทาอ่อนเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองสำหรับลายสติกเกอร์นัตตี้มีให้เลือกมากกว่า100ลายเลยนะคะลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้สติกเกอร์ไม่ซ้ำใครแจ้งนัตตี้ได้ค่ะ เรามาดูในส่วนของกระบะ liner นะคะเป็นกระบะ liner เข้ารูปติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยครอบไฟท้ายนะคะติดตั้งให้ด้วยเช่นกันเป็นสีดำด้านในส่วนของตัวอุปกรณ์ครอบเนี่ยครอบไฟท้ายครอบไฟหน้าอะไรพวกนี้ค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะอยากได้ดำด้านหรือดำเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายก็ติดสติกเกอร์สาดโคลนมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ กันชนท้ายในรุ่น XLT จะมีมากับตัวรถแล้วนะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ให้ทั้ง4จุดเลยตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะคะในขณะที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพไปขึ้นในส่วนของตัวหน้าจอจะไม่ได้เหมือน Wildtrak นะคะถ้า Wildtrak จะมีกล้องที่มากับโลโก้เราจะเห็นแล้วว่าข้างหลังมีวัตถุอะไรบ้างมีเด็กยืนอยู่ไหมหรือมีสิ่งของอะไรไหมเนาะแต่ถ้าเป็นในรุ่น XLT จะเป็นเซ็นเซอร์ซึ่งเขาจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอจะเป็นกะระยะให้เป็นเขียวเหลืองแดงนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปชมทางด้านในห้องโดยสารกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของทางด้านในรุ่น XLT ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะคะสีดำเดินได้ด้วยสีเทาพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะมาพร้อมกับระบบ Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแล้วก็มีปุ่มนะคะมัลติฟังก์ชันอำนวยความสะดวกหน้าจอนะคะตัวนี้จะเป็นซิงค์ใหม่นะคะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด8นิ้วค่ะไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ มาให้อย่างครบครันเลยแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ โฉม 2021 เนี่ยที่ทาง Ford นะคะเอาใส่มาให้ในรุ่น XLT จะเป็นระบบ ROM ก็คือระบบกันการพลิกคว่ำซึ่งจริงๆระบบตัวนี้จะอยู่ในรุ่นแบบ Wildtrak ไปแล้วลดราคาล้านกว่าขึ้นไปแล้วค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่านะคะ ทั้งในเรื่องของราคาตัวรถ ออปชั่นสเปครถ ชุดแต่งแบบเจ้าคันนี้และมีส่วนลดให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจในรุ่น XLT Gear Auto ค่ะ ทักหานัตตี้ได้นะคะ แคปหน้าจอรีวิวนะคะของเจ้าคันนี้ แล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรหานัตตี้นะคะที่เบอร์ 0959522887 ค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนรีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหน ชุดแต่งแบบไหน หรือจะมี Next Gen โฉม 2022 มารีวิวให้ได้รับชมกันลูกค้ากดติดตามไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ